สวัสดีครับ ผมนายกวีวัธน์ภาษา
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุกัญญาเลือดหล่อ
วันนี้ผมจะพามาทดสอบทรานซิสเตอร์นะครับ และการเช็คดีเสีย และการหาขาของทรานซิสเตอร์ ขั้นตอนที่หนึ่ง ในการเช็คดีเสียให้ตั้งมัลติมิเตอร์ไปคูณ สิบ โอห์มนะครับ แล้วก็ให้ zero โอห์มมัลติมิเตอร์นะครับ เสร็จแล้วให้วัดสุ่มทรานซิสเตอร์หกครั้งนะครับ โดยครั้งที่หนึ่งจะเป็นขาหนึ่งกับขาสอง และครั้งที่สองจะเป็นขาหนึ่งกับขาสาม
มันติดตลอด
แล้วก็ขาสองกับขาหนึ่ง ขาสองกับขาสาม ขาสามกับขาหนึ่ง ขาสามกับขาสอง ในหกครั้งของการวัดสุ่ม จะมีค่าความต้านทานขึ้นแค่สองคู่นะครับ
นี่มันตัวอะไร
วิธีการเช็คขา ขั้นตอนที่หนึ่งให้ตั้งมัลติมิเตอร์ไปคูณ สิบ เค นะครับ แล้วก็ zero โอห์มมัลติมิเตอร์
บีสามหนึ่งเก้าหนึ่งสาม
เมื่อวัดวัดกับทรานซิสเตอร์วัดกับ
ทำเองเดี๋ยวนี่ทำเอง
วัดกับ
เก่า
อันแม่ตรงวัดกับ
ห้าสาม
ไบอัสกลับที่ขา B นะครับ ขาสาม เมื่อวัดขาสามกับขาสองจะไม่มีความต้านทาน แล้วก็ขาสามกับขาหนึ่ง ขาสามกับขาหนึ่ง วัดใหม่วัดใหม่ เมื่อวัดไบอัสกลับแบบเดิมจะมีความต้านทานขึ้นแค่คู่เดียว และคู่ที่มีความต้านทานก็จะเป็นขา E นะครับ และขาที่เหลือก็จะเป็นขา C